สวัสดีวันอาทิตย์ครับเพื่อนๆครับวันนี้พี่ยามมาเที่ยวแปลงทุเรียนต่างถิ่น คำว่าทุเรียนต่างถิ่นก็คือทุเรียนที่ไม่ได้ปลูกในท้องถิ่นภาคตะวันออกหรือภาคใต้ ปัจจุบันนี้ภาคเหนือภาคอีสาน หรือแม้กระทั่งภาคกลางหลายจังหวัดมีการปลูกทุเรียนกัน และหลาย ๆ พื้นที่เอาพื้นที่เดิมที่มีการปลูกข้าวปลูกอ้อยปลูกมันสำปะหลัง เปลี่ยนมาเป็นปลูกทุเรียน คลิปนี้พี่ยามก็จะมาเล่าถึงรายละเอียดของทุเรียนที่มันแตกต่างจากพวกพืชไร่ พวกข้าวโพด พวกข้าวยังไงบ้าง ปกติเวลาที่เพื่อนๆชาวสวนหันมาปลูกทุเรียนแทนพืชไร่เนี่ย ก็จะใช้วิธีการยกโคกหรือร่อนลูกฟูก เป็นปกติ แต่รายละเอียดที่เพื่อนชาวสวนที่เคยทำพืชไร่มาก่อน อาจจะไม่ได้นึกถึงก็คือว่า ทุเรียนที่เรามาปลูกเนี่ย เราจะดูแลเขาแบบพืชไร่ไม่ได้นะ เหมือนอย่างไกลๆนั้นนะเพื่อนๆจะเห็นนะครับ อันนั้นเป็นแปลงข้าวโพด ข้าวโพดเนี่ยเวลาเขาปลูกเนี่ยเขาทำรุ่นคือ ทำหญ้าฉีดยาฆ่าหญ้าคุมหญ้า หรือให้น้ำเป็นช่วงระยะ 1 เดือน 3 เดือน แต่ทุเรียนเนี่ยจะทำรุ่นแบบนั้นไม่ได้ เราจะต้องดูแลมันถี่กว่านั้น เหมือนอย่างกรณีที่เราเห็นนี้นะครับ หลังจากปลูกไปเมื่อเดือนสิงหา วันนี้เดือนตุลาผ่านมาแค่ 2 เดือนเอง ถ้าเกิดเราไม่ดูแลใส่ใจเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ เห็นไหมครับ แม้กระทั่ง ตัว ท่อนะครับ PVC หัวน้ำหญ้ายังพันรอบต้นเลย ต้นทุเรียนเราก็เหมือนกัน นี่นะครับ จะเห็นว่าถ้าเราไม่ดูแลมันนะ มันจะมีสภาพยังไงครับ นี่พวกบรรดาพวกนี้ เริ่มเข้ามาแล้ว วิธีการที่พี่ยามแนะนำก็คือว่า เพื่อนชาวไร่ที่หันมาทำสวนทุเรียนนะครับ ต้องปรับแนวคิดใหม่ว่าการดูแลทุเรียนเนี่ยมันไม่เหมือนกับพืชไร่ที่เราเคยปลูกนะไม่ว่าจะเป็นอ้อยมันสำปะหลังข้าวโพดแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงเลย วิธีการที่เราจะปลูกทุเรียนแล้วได้ประสบความสำเร็จเนี่ยปัญหาอย่างแรกที่มีการคุยกันเยอะมากเลยก็คือ ต้องตัดรากไหมรากขดไหมทำให้ต้นไม่โต ยอดไม่เดินใบสีเหลือง จริงๆแล้วโดยความคิดพี่ยามนะพยายามย้ำหลายครั้งแล้วว่ามันไม่เกี่ยวกับรากขดไม่ขดเพราะที่ภาคตะวันออกเขาปลูกกันเนี่ยเขาก็ไม่ได้ไปตัดรากจากถุงก่อนจะมาปลูกเลย แต่สิ่งที่สำคัญมากๆเลย ดินครับ ดินที่เราใช้ปลูกนี่แหละ อย่างดินวันนี้เมื่อกี้พี่ยามมาคุยดูดินละ ถึงแม้ว่าจะเป็นลักษณะของดินที่มีเม็ดกรวดเยอะ แต่ ก็รู้สึกกรวดมันจะ ก้อนใหญ่เกินไป แล้วพอพี่ยามไปขุดดูเนี่ย ปรากฏว่าดินเป็นลักษณะของดินเหนียวค่อนข้างอุ้มน้ำดีด้วย พออุ้มน้ำดีมันระบายน้ำไม่ดีเนี่ย มันก็ทำให้ รากทุเรียนปลูกใหม่ๆเราลงไปในแทนที่เขาจะ รากฝอยแผ่ขยาย โตขึ้นมา พอรากแตกปุ๊บยอดก็แตกขึ้นมา ปรากฏว่ามันไม่เป็นอย่างนั้นครับ ผ่านมาบางที2 เดือน 3 เดือนแล้วเนี่ย ยอดยังเป็นสีเหลืองอยู่เลย ลักษณะการแตกน้อยมาก อันเนี้ยให้ คิดว่ามันมาจากสาเหตุก็คือดินไว้ก่อนเลย เพราะนั้นการปรับดินก่อนปลูกเป็นเรื่องสำคัญมากเลยเป็นการปรุงดินการหาหน้าดินที่ดีๆมาใส่การใส่อินทรีย์วัตถุ สำคัญมากๆจริงๆครับไม่งั้นเราก็จะเจอปัญหาแบบนี้ครับ ไม่สามารถที่จะปลูกแล้วมันโตได้ตามปกติเหมือนทุเรียนทางภาคตะวันออกที่เจอกัน อันนี้ก็เป็นเกร็ดเล็กๆนะครับที่เห็นจากการชมสวนทุเรียนต่างถิ่น การปลูกทุเรียนมีเรื่องรายละเอียดยิบย่อยที่ต้องสนใจศึกษา แล้วก็ให้ความใส่ใจมัน แล้วพบกับคลิปเกี่ยวกับการดูแลทุเรียนได้จาก เพจยามทำเกษตรใจเกษม หรือช่อง YouTube ยามทำเกษตรใจเกษม สวัสดีครับ